เอาส้มเขียวหวานมาให้กินนะครับ แล้วก็ชีวิตนี่คันคนบ่เห็นหุงมันลำบากเลยนะครับเนาะ ลำบากหลาย คันบ่เห็นหุงนี่นะ
อยากไป
แล้วก็อยู่จังซี่ล่ะนี่ บางเทื่อก็บ่มีแนวกินนะครับ กินบักส้มกับข้าวแหม พี่น้องว่าเป็นไง เออ กินบักส้ม ส้มเดี๋ยวมาให้ เพิ่นเอามากินกับข้าวเด้นี่นะครับ เป็นตาลิโตนนะครับ ก็อยากให้มาเบิ่งนำกันนะครับเด้นี่ เพิ่นว่า ขนาดส้มนี่ ยังกินกับข้าวได้ไหม เพิ่นก็จักสิส่ำใดล่ะนะ พี่น้องเฮาก็ได้นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็เบิ่งแหน่ เพิ่นก็บ่มีอิหยังสิกินนะครับ พวกเนื้อ พวกปลาจังซี่ก็บ่ค่อยได้กินนะครับ ก็กินพวกป่นกะปู คั่วกะปูกินนะครับ นี่ล่ะก็ชีวิตของคนมันแต่ละคนมันก็บ่คือกัน ผู้ร่ำรวยเพิ่นก็กิน
แม่น
แนวดีๆ พุ้นล่ะ เพิ่นก็ซื้อกินโดยที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดได้ทำล่ะ อันนี้ก็ถ้าแต่ลูกเฮ็ดมาให้กิน มีหยังก็กินไปนำกัน เพิ่นมาขายหยังก็บ่ค่อยได้ซื้อกินดอก เพราะว่าต้องถนอมเงินไว้ถ้าใช้อย่างอื่นนำครับ เพราะมันการขาดแคลนนี่ ขาดแคลนหลายอยู่นะครับเนาะ พี่น้องทุกคนนะครับ ถ้าคอมเมนต์นี่ ถ้าผู้ใดเห็นแล้วนะครับ ถ้าสงสารก็เข้ามา พิกัดนี่อยู่บ้านโพธิ์ร้อยต้นนะครับ บ้านโพธิ์ร้อยต้น นี่ เฮายังขาดคนมาดูแลอยู่นะครับ หน่วยงานราชการเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เข้ามาเบิ่งอยู่นะครับ คนตาบอดนี่ก็ได้เบี้ยยังชีพอยู่ดอกครับ แต่มันบ่พอกินดอก
บ่
นะครับ
บ่พอ
นั่งอยู่ซื่อ อยากหยังก็บ่ค่อยได้กิน มีแต่ถ้าเอาเงินได้ไปซื้อหยูกซื้อยามากินมารักษานะครับ
ไปหาหมอเท่านั้นแหล้ว
ครับ ก็มีแต่ไปหาหมอนะครับ ตรงนี้ก็
ฉีดยาดูก็บ่พอ
ครับ คลิปนี้ถ้าผู้ใดเห็นแล้วก็ขอเชิญนะครับเด้อ มาซ่อยเหลือเพิ่นแหน่นะครับ บ่ว่าสิเป็นของหน่วยงานราชการนะครับ คนใจบุญนะครับ ก็ถ้านี่ก็ยื่นมือเข้ามาซ่อยกันก็จะได้บุญนำกันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ฮีโร่สายบุญนะครับ มาเฮ็ดคลิปนี้ก็เพื่อว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นแหน่ว่าผู้อยู่ไกลนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ จากฮีโร่ใจบุญนะครับ คลิปนี้นะครับ